เฮ้ summoner ก็ ยินดีต้อนรับ summoner ทุกคนนะครับ โอเค เรามาตี RTA กันนะครับ จาก2ทองเหลือ3เงินนะครับ <laughs> ตีไปตีมาแต้มลดนะครับ Oracle วาไฟ ลูลู ว้าว DK แวมไฟ น่าจะประมาณนี้ได้อยู่ ถ้าเขาแบน DK ลมนะ โอเค ถ้าไม่มีใบก็น่าจะพอได้อยู่ อุ้ย เลือกผิดเปล่าวะเนี่ย เลือกถึกเลยละกัน จะรอดไหมเนี่ย เจอทีมศาสตร์ เมื่อกี้คิดไม่ทันนะครับว่าต้องแบนตัวอะไร นึกไม่ออก อันนี้มันเกาะแตกด้วย โอเค แต่ว่าเราตีตัวถูกแล้วเนาะ ตีบอลแสงเนาะ โอเค ตัวที่น่ากลัว โอเค ไปต่อสัก10ปีกแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่ลงยาวนะครับ เดี๋ยว quest เสร็จก็ไปแล้ว ไม่รู้จะได้นานหรือเปล่าเนาะ ถ้าได้1450ขึ้นไปเดี๋ยวพอแล้ว <laughs> ไม่อยากตีเยอะเดี๋ยวร่วง <laughs> แพนด้าเหรอ ผู้ลม แล้วก็ ต่อไปเขาจะต้องเอาธาตุไฟมา เราเอาน้ำมาสักหน่อย อุ้ยเขาเอาลมเลยวะ ลิช ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว <coughs> เอาแม่นแล้วกัน เอาแม่นหรืออะไรดี แม่นหรือสปีด เขาน่าจะช้าอยู่แล้วเนาะ เราเอาแม่นดีกว่า น่าจะคุ้มกว่าเนาะ ยากนะครับตานี้ หักดาบ โบ๊ะ เอ้า สะท้อนอีกทีไป เออ ดีนะไม่สะท้อน ว้าว เจอม้าพยศซะแล้วครับ ได้เวลา ลงไปเลยได้ไหม โอ้โห ไม่ตายฮะ ถึกอยู่เนาะ โอเค ตีธรรมดาพอ อัดไปที่ม้าเนาะ โอ้ ลูลูตายเนาะ ไม่เป็นไร ได้อยู่ เฮ้ย มันเอาเว้ย รถเกต มันจบแล้วอนาคิน โอ้ย เขามีโต้ด้วยวะ โอ้ย อีกนิดเดียวถ้า50ผมเลิกแล้วนะเนี่ย <laughs> ออราเคิลลม ออราเคิลลมผมนี่เปลี่ยนเป็นสายเดิมแล้วนะครับ สายแบบ ยืนถึกไปเลยนะครับ <laughs> โอ้ย เล่นสายเลือดต่ำกว่า 20,000 ไม่ไหวเนาะ สู้ไม่ได้ ลิชใช่ไหม ต้องสู้ยังไงดีวะ เดี๋ยวดู2ตัวเขานะ ผมอาจจะกด คิงน้ำลงเนาะ ถ้าเขาเป็นไฟหรือน้ำ2ตัว โอเค ผมเล่นคิงน้ำ กับ ริว ได้ไหม น่าจะได้ แบนลิงลมออกนะ โจ๊กเหรอ โจ๊กอย่างนั้นเหรอ ลิงนั่นแหละ แม่น เขาไม่มีลีดสปีดนะครับ เราใช้แม่นได้ ชึบ ฮึบ หมด เอื้อ แย่จังเลย โรยเลยแล้วกัน อ้าว ได้ว่ะ อ้ายกิ่งเว้ย ผมเล่นผิดเปล่าวะเนี่ย ยังไงดี ตายไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันกลิ้ง แกนซิ่งนะครับ หักดาบ ปับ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  เฮ้ย ว้าย โอ้ย นึกว่าอตายซะแล้ว แคนซิ่ง เอ้ย โอ้ย ขึ้นมาได้แล้วว่ะ <laughs> โอ้ย ลมลุกคุกคานอยู่ข้างล่างตั้งนานเนาะ ต่อไป เล่นจนกว่า quest จะหมดแล้วกันเนาะ ได้เท่าไหร่เท่านั้น น้ำเนาะ เดี๋ยวไปรับพลังงานก่อน โอเค อุ้ย ผิดอันเนาะ ไปต่อ ออราเคิลไป เอา กดไม่ติดว่ะ ลูลู ดอน เฮ้ย โจเซฟิน โจเซฟินเหรอ ผู้ลม แบนคาคิออกแล้วกัน แบนคาคิออก แล้วเราก็ เล่นของเราแบบนี้ เฮ้ย แบนคาคิออกไม่ได้วะ ต้องแบนลิง ลีดแมนก็ได้วะ จะไหวไหมเนี่ย ต้องรีตัวอะไรกันแน่ ซับเขา3ตัวเลยวะ น่าจะเอาลงยาก ต้องรีโจเซฟินก่อน แต่ก็ติดเงือกอยู่ดี น่าจะแพ้นะ โอเค ลด cooldown เงือกกับไอ้นี่เนาะ เงือกกับพาลาดิน แต่ว่า ไอ้ตัวลมนั่นยังไม่ โอ้ย กดไม่ทัน ยังไงดี โรยเลย ถ้าเราฆ่าคาคิเขาได้อาจจะจบก็ได้เนาะ ปึ้ง ปึ้ง อัดเลย โอ้ย ไม่ได้ เอ้ย โอ้ย ดวงดี โอ้ เราดวงดีนะครับ ลดเกต เพราะว่าล่มน้ำยังมี skill อยู่นะครับ ตัวไหนบางสุดวะ โอ้ย ต้านทานวะ <laughs> แย่แล้วผมแย่แล้ว ลดเกต ยังเพิ่งใช้ skill นะครับ ล่มน้ำมีล้าง โอเค เอาลูลูล้างตอนนี้แหละครับ โรย ว้าว เพิ่มโคตรเยอะเลย สังเกตพาลาดินกับไอ้นี่ให้ดี เอ๊ะ มันลดเปล่าวะ เดี๋ยวไว้ turn ต่อไปแล้วกัน ตึงตึงอุ้ย ต้านทานอีกแล้ววะ ลดเกต เดี๋ยวต่อไปเอาคิงลมรีพาลาดินน้ำเนาะ โอเค แล้วก็ผู้ อ้าว เอ๊ะ เขาน่าจะเกตไม่ทันผู้เนาะ ล่มน้ำก่อน ล่มน้ำก่อน แลเหมือนตัวมันบางๆแปลกๆเนาะ ดอนโรย โอ้ ไม่ได้ โอเค ได้อยู่ เฮ้ย เหนื่อยนะเนี่ย 7-1 แล้ว พอยังบัตร พอไหม ยังไงดี กดต่อดีไหมเนี่ย กดต่อเดี๋ยวจะหัวร้อน <laughs> พอดีกว่า <laughs> ผมป๊อตนะครับ ผมใจป๊อต ไม่กล้าเล่น 7-1 ไม่รู้เซฟ1ทองหรือยังเนาะ ตอนแรกๆ เนี่ย มาให้ดู ผมตกไปไกลเลยเนาะ ตอนแรกผมเท่าไหร่วะ จำไม่ได้อะ แต่ผมแพ้มายับเลยนะ ยังไงต่อดี อุ้ย ลูน่าอยู่ไหน เอ้า เลื่อนผิดแถบเนาะ โอเค เอิมยังไงดี อ่ะ อีกตาแล้วกัน 5 ปีก แพ้ชนะเลิกแล้ว <laughs> อุ้ย เราได้ first pick ตลอดเลยเว้ย ลูลูแพนด้า ผู้ลม ดิวน้ำ เล่นยากแล้วนะครับ คราวนี้ ไม่มีลูลูสุดหล่อ <laughs> ถ้ามีลูลูสุดหล่อนี่เล่นง่ายนะครับ ไฟใช่ไหม ถ้าเราเอาคิงน้ำลง แล้วก็ ทีมแปลกๆเปล่าวะ <laughs> ช่างมันเถอะ คิดไม่ทันนะครับ ไม่รู้จะลงอะไรไป โจ๊ก ตัวที่น่าจะเป็นปัญหาสุดนะครับ ก็แวม หรือลูลู แวมนั่นแหละ จะแม่นหรือไวดี ไวหน่อยแล้วกัน มา ก็ริวแม่นไม่เต็มนะครับ แล้วก็ นอกนั้นแม่นเต็มหมด มีริวแม่น 25 แล้วก็ตัวอื่นก็แม่น 85 หมดเนาะ ขอแค่ลู่ โอเค ลู่ติดคูณดาวนะครับ เพื่อความชัวร์ เอา ลูลูลงก่อนแล้วกัน ไบสัน อ้าว ลูติดคูณดาวอีกแล้วเนาะ ลดเกต ไอ้ยะ ใบสารสมกับเป็นตัวปาฏิหาริย์จริงๆเลย เมื่อกี้ skill น่าจะเริ่มมาแล้วแหละ ไบสัน โอ้ยโอเค คนนี้ทำไมเขาเลือกลูลูอ่ะปกติลูลูไม่มีใครเล่นนะ เท่าที่ผมดูมา หรือว่าเขาเคยเจอผม ไม่นะไม่เคย อยู่ดีๆมาแย่งลูลูเล่นทำไมวะงงเลย โอ้ยขาดชัยชนะอีก10 ครั้งเหรอ World Arena กำจัด300เอ้ย พอแค่นี้แล้วกันครับ5 ปีก <laughs> 5 ปีกพอ โอเค ไว้เจอกันใหม่ซีซั่นหน้าครับ Summoner ไม่ตีแล้วบ๊ายบาย